สวัสดีค่ะ ครูผุสดีธรรมศิริครูหมูนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้ว สัปดาห์นี้คือหน่วยเด็กดีพิบูลเวศนะคะ คุณครูจะคุยกับเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องการแนะนำชื่อของตนเอง เด็กๆรู้จักชื่อตนเองไหม มีเพลงด้วยนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา เดี๋ยวเราก็มาร้องกันต่อที่โรงเรียนนะ แต่ว่าในตอนนี้คุณครูก็จะแนะนำชื่อตัวเองให้เด็กๆฟังนะคะ ครูผุสดีธรรมศิริครูหมู แต่คุณครูก็อยากรู้จักเด็กๆทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้นะลูกนะ เวลาเด็กคุณแม่ถ่ายคลิปส่งคุณครู ให้เด็กๆบอกชื่อนะคะ บอกชื่อของตนเอง เด็กหญิงอะไร นามสกุลอะไรนะคะ ชื่อเล่นนะ แล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครู เดี๋ยวคุณครูจะคอยดูเด็กๆทุกคนนะ เพื่อนๆ เวลาเด็กๆเปิดคลิป มีเพื่อนๆของเราแนะนำชื่อ นามสกุลแล้วก็ชื่อเล่น เราต้องจำไว้นะ เดี๋ยวเวลาเรามาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ เราต้องใช้การเรียกชื่อเพื่อนๆใช่ไหม คุณครูก็จะดูว่ามีเด็กคนไหนเก่งมาก สามารถที่จะจำชื่อของเพื่อนได้มากนะ หลายคนนะคะ อย่าลืมนะลูกนะ บอกชื่อนามสกุล ชื่อเล่น แล้วให้คุณแม่ส่งคลิปมาในไลน์ห้องเรียนของเรานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูคุยกับเด็กๆเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันวันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ